ก็สวัสดีผู้เล่นชาว Genshin Impact ทุกท่านด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะพามาทำ Achievement ลับอีกแล้วนะครับผมเป็น Achievement ลับนะครับแล้วก็เป็น quest สั้นๆด้วยนะครับผมได้ถึง สามสิบ Primogem เลยนะครับโอเคจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าครับผม ก่อนอื่นเลยนะครับผมก็ให้เราทำการวาร์ปมาที่จุดนี้เลยนะครับผมเป็นพื้นที่เหมืองใต้ดินนะครับ หลังจากวาร์ปมาแล้วนะครับผมก็ให้ทำการวิ่งตามผมมาได้เลยนะ โอเคเมื่อเรามาถึงนะครับเราก็จะเจอมอนสองตัวอยู่ตรงนู้นเลยนะก็ให้เราทำการจัดการมันได้เลยนะครับผม หลังจากจัดการเจ้าสองตัวเมื่อกี้นะครับผมก็ให้เราทำการไปตกปลานะครับผมมันก็จะมีบ่อปลาอยู่ข้างๆเจ้ามอนสองตัวเมื่อกี้นะครับผม ให้เราตกจนกว่าเราจะได้ไอ้เจ้าไอเทมชิ้นนี้นะครับผมเนี่ยชิ้นนี้เลยนะครับ จากนั้นนะครับผมก็ให้เราทำการวาร์ปมาที่จุดนี้เลยนะครับจุดนี้เลย หลังจากวาร์ปมาแล้วนะครับผมก็ให้ทำการวิ่งไปคุยกับ เอ็น พี ซี นะครับมันก็จะอยู่ตรงแคมป์ตรงนี้เลยนะ เอ็น พี ซี นักวิชาการนะครับผม ก็หลังคุยเสร็จนะครับเราก็จะได้ quest มาหนึ่ง quest นะครับเป็น quest สั้นๆนะ จากนั้นนะครับให้เราทำการวาร์ปมาที่จุดนี้เลยนะครับ หลังจากวาร์ปมาแล้วนะครับผมก็ให้ทำการบินตามผมมาได้เลยนะ ตรงส่วนนี้นะครับก็ให้เรากดวางไปนะครับผมแล้วก็ใช้ตัวละครธาตุน้ำนะครับโจมตีใส่จุดที่เราวางไว้นะเมื่อกี้เลย มันก็จะมีไอ้เจ้าตัวไฮโดรชิโอวาชับเกิดขึ้นมานะครับก็ให้เราทำการจัดการมันได้เลยนะครับ หลังจากที่จัดการเสร็จนะครับผมก็ให้เราวาร์ปกลับไปที่แคมป์ที่เก่าเลยนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับผมหลังจากวาร์ปกลับมานะครับก็ให้เราวิ่งไปคุยกับ เอ็น พี ซี นักวิชาการได้เลยนะครับ โอเค มันก็จะขึ้นความสำเร็จให้เลยนะ นี่เลย โอเค คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับผม ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดถูกใจให้ผมด้วยนะครับ ส่วนคลิปหน้าผมจะพาไปทำ achievement ลับที่ไหนก็อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม บ๊ายบาย